สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ในวันนี้นะคะครูปอนมาสอน Phonics Sound นะคะในเล่ม Read Write ฉบับรวบรัดนะคะ ในเล่ม Read Write ฉบับรวบรัดในเล่ม Phonics Sound เล่มนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะ 105 บทด้วยกันนะคะ ในฉบับรวบรัดนี้นะคะ ก็จะมีเสียง Phonics Sound ของพยัญชนะและสระครบทุกเสียงนะคะ มีทั้งหมด 105 บทด้วยกันนะคะสำหรับใครที่ซื้อเล่มแบบฝึกหัดเล่มนี้ไปหรือซื้อไฟล์ไป รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนลูกๆนะคะ หรือนักเรียนนะคะของผู้ปกครองทุกท่านนะคะ หรือนักเรียนทุกคนก็จะอ่านนะคะ อ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษและเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เรียนเลย และในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ยังมีนะคะวิธีการนะคะอ่านออกเสียงนะคะ แนะนำวิธีการอ่านออกเสียงนะคะว่าจะอ่านออกเสียง Phonics Sound ได้ยังไง อ่านคำศัพท์อย่างไรนะคะ อย่างเช่นคำว่า cat เราก็จะสะกดว่า k a t cat นะคะ และคำที่สองนะคะ ขอยกตัวอย่างคำที่สอง ten สะกดได้ว่า t e n ten ค่ะ มาต่อกันที่บทที่ 1 นะคะของ Phonics นะคะ รวบรัดนะคะ ในบทที่ 1 ค่ะ เป็นการแนะนำนะคะเสียง Phonics Sound นะคะ ของพยัญชนะ A ถึง Z นั่นเองค่ะ ในหน้าที่ 7 นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มออกเสียง Phonics Sound กันเลยค่ะเด็กๆคะค่ะ A แอะสระแอะหรือสระแอ เด็กๆเขียนสระแอะกับสระแอกำกับไปด้วยนะคะ B บบใบไม้ C คคอควายซอโซ่ D ดดอเด็ก E เอสระเอหรือสระเอ F ฟอฟัน G กกอไก่จอจาน H ฮฮอนกฮูก I อิสระอิ J เจจอจาน K คคอควาย L ลลอลิง M มมอม้า ต่อมาค่ะ N นอหนู O อสระอ P พ พอพาน Q ฟคอควายวอแหวน R รอเรือ S ซอโซ่ T ททหาร U อะสระอะหรือไม้หันอากาศ V ฟวอแหวนฟอฟัน W ววอแหวน X กสกอไก่ซอโซ่การัน Y ยอยักษ์ Z ซอโซ่ ในหน้าที่ 7 นี้นะคะ ขอฝากเด็กๆนะคะ เอาเสียง phonics sound ที่ครูปอนสอนนะคะ ไปฝึกท่องกันด้วยนะคะและเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันที่หน้าที่ 8 นะจ๊ะ เป็นการออกเสียง phonics sound ของสระค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาต่อกันที่การออกเสียง phonics นะคะ ในเมื่อเราเขียนเสียง phonics ของสระไปหมดแล้วนะคะ เราจะมาออกเสียง phonics นะคะ เราจะมาอ่านกันว่ามันอ่านออกเสียงยังไงนะคะ วิธีการอ่านวิธีการท่องอย่างไรนะคะ โอเค เด็กๆตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ ส่วนใครที่ท่องได้แล้วนะคะ ก็สามารถท่องตามไปด้วยได้เลยนะคะ โอเค พร้อมนะ เริ่มกันเลยค่ะ A แอะสระแอะหรือสระแอ E เอสระเอหรือสระเอ I อิสระอิ O อสระอ U อะสระอะหรือไม้หันอากาศ A I A สระเอ A Y A สระเอยอยักษ์การัน A ขีด E A สระเอ E E E สระอี E Y E สระอียอยักษ์การัน A E สระอี Y เสียง E กับ I นะคะ Y E I สระอีสระ I ค่ะ E ขีด E E สระอี I E เสียง E นะคะ มีเสียง I ด้วยนะคะ I E เสียง E กับเสียง I ค่ะ สระ E กับสระ I นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ I E I สระ I I เสียง E กับเสียง I ค่ะ เป็นสระ I กับสระ E ค่ะ มานะคะ I E เสียง E กับเสียง I ค่ะ I G H ค่ะ เสียง I ค่ะ E R I R U R E ค่ะ A R R สระ R รอเรือกรัน O ขีด E O สระ O O A O สระ O O E O สระ O นะคะ O W เสียง O กับ R เป็นสระ O กับสระ R นะคะ O U G H เสียง O กับเสียง F สระ O กับสระ F U E U สระ U U I U สระ U U ขีด E U U สระ U กับสระ U O O U สระ U A L L on สระ on A L O สระ O A W O สระ O A U นะคะ เป็นสระอนะ ต่อไป O R E สระอที่มีรอเรือกรันนะคะออ่างรอเรือกรัน ต่อไป O R O เป็นสระอที่มีรอเรือกรันเหมือนกัน ต่อไปค่ะ A I R กับ A R E เป็นเสียง air สระ air รอเรือกรันค่ะ E R E A R เป็นเสียง ear สระเอียรอเรือกรันค่ะ ถัดมาค่ะ E R E เป็นเสียง ear เสียง air แล้วก็เสียงเออค่ะ เราก็จะเขียนสระเอียสระแอสระเออกำกับไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ Y เสียง I กับเสียง E ค่ะ ถัดมาค่ะ W เสียง U นะคะสระ U ค่ะ OI เป็นเสียง oi สระ oi ค่ะ LE เสียง n สระเอินค่ะ ULL เสียง ul ก็คือสระอูลนั่นเองค่ะ ul นะคะ ต่อไปค่ะ O U L เสียงอูลค่ะสระอูล ส่วน T I O N กับ S I O N เสียง tion tion ค่ะโอเค เด็กๆทุกคนฝึกท่องเสียงสระนะคะ แล้วก็เสียง phonics ด้วยนะคะ ในหน้าที่ 7 กับหน้าที่ 8 หน้าที่ 9 มาดูค่ะ ว่ามันเขียนเทียบสระเทียบพยัญชนะอะไรกันบ้างนะคะ เหมือนที่เขียนไปหน้าที่ 7 เลย A แอะสระแอะหรือสระแอ เด็กๆเขียนกำกับนี้เลยนะคะ B B บใบไม้ K คอควายซอโซ่ D D ดอเด็ก E เอสระเอหรือสระเอ F ฟอฟัน G กกอไก่จอจาน H ฮอนกฮูก I E สระอี J เจจอจาน K คคอควาย L ลอลิง M มอม้า ทันใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ N นอหนู O อสระอ E P พอพาน Q ขคอควายวอแหวน R รอเรือ S ซอโซ่ T ทอทหาร U อะสระอะหรือไม้หันอากาศ V วอแหวนกับฟอฟัน W วอแหวน X กอไก่ซอโซ่การัน Y ยอยักษ์ Z ซอโซ่ ตามแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ในหน้าที่ 10 ค่ะ เป็นเสียง phonics นะคะ ของเสียงพยัญชนะต้นนะคะ ที่มี2ตัวผสมกันแล้วนะคะ มาดูกันค่ะนี่เป็นเสียงพยัญชนะต้นและก็เสียงตัวสะกดนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ST ออกเสียง st ค่ะตอตอเห็นคะ ST ออกเสียง st นะคะ เป็นซอโซ่ต่อเต่านะคะ เราก็จะท่องว่า ST st ซอตอ SP sp ซอปอ SC sk ซอกอ SK sk ซอกอ SW sw ซอว TW sw ทว S M M ซม S N S N ซน S H ออกเสียงชยาวๆนะคะ ชอช้าง C H เสียงชสั้นๆนะคะ เป็นชอช้างนะคะ TH ออกเสียง the the เป็นเสียงคล้ายๆกับเสียงตอเต่ากับดอเด็กนะคะ ซึ่งเราจะเสียงนี้เราจะเอาลิ้นแตะที่ฟันหน้าแล้วก็พร้อมกับพ่นลมออกนะคะ เด็กๆเราเอามือป้องที่ปากแล้วออกเสียงดูนะคะ the the เวลาเด็กออกเสียง the the มันก็จะมีลมออกมานะคะ th the th f ฟฟันนะคะ ต่อไปค่ะ T W H นะคะ เสียง w กับเสียง h ค่ะ ก็คือวอแหวนกับฮอนกฮูกนะคะ ต่อมาค่ะ B R B R ตัว R เนี่ยทำปากกลมๆนะคะ B R B R B L B L B R D R C R C R C L C L F R R F L F L G R G R G L G L T R T R ค่ะ T R T R W R R T H R R ออกเสียง R นะคะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวสะกดบ้างนะคะ ng ออกเสียงเงงองู nk ออกเสียงเงคงองูคอควายนะคะ งอคอนะคะ ck ออกเสียงเคคอควายค่ะ nd ออกเสียง d นอดอค่ะ